สวัสดีครับ วิทยาศาสตร์การลดน้ำหนักกับโค้ชภูมินะครับ วันนี้หัวข้อเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักแล้ว น้ำหนักไม่ลง จะแก้ไขมันยังไงดีนะครับ คำถามนี้เราถาม ความคิดเห็นเอาไว้นะครับ ในกลุ่ม Exclusive ของเราก็มีคนตอบมานะครับ หลายคนเลย ความเห็นแรกนะครับ คุณนิชพัฒน์บอกว่าถ้าเกิดน้ำหนักไม่ลดนะ ให้แก้ไขด้วยการลองออกกำลังกายให้น้อยลงก่อน ถือว่าเป็นการพักนะครับ อย่างเช่นออกกำลังกาย หก วัน ลองลดเหลือสัก สี่ วันดูนะครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยคุมเหมือนเดิม คนที่สองนะครับ คุณอิงฟ้าบอกว่า เพิ่มน้ำหนักขึ้นมานิดนึงละกันนะครับ คือเพิ่มน้ำหนักตัวนะครับ ให้กินเพิ่มเข้ามาเล็กน้อย พอน้ำหนักเพิ่มค่อยกลับไปออกกำลังกายและคุมอาหารใหม่ คุณแป้งหอมบอกว่า ถ้าน้ำหนักไม่ลดนะครับ ให้เปลี่ยนการกิน อาจจะลดคาร์โบไฮเดรตที่ไม่จำเป็นลงนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มการออกกำลังกายด้วย เพราะว่าอาจจะเป็นจุดที่ร่างกายเริ่มชินกับเวลาเดิมแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้ออกกำลังกาย ก็เลย น้ำหนักไม่ลง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวผมเองมีความเห็นยังไงกับหัวข้อนี้ โอเค ก่อนที่เราจะ พูดถึงจะแก้ไขมันยังไง เราต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจัยนะครับ หลักๆเลย ที่ ทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักตัวได้นะครับ มันก็คือพลังงาน นะครับ น้ำหนักตัวเราก็คือพลังงาน ถ้าเรามีพลังงานนะครับ ที่ใช้ออกไปหรือว่าเบิร์นออกไปเนี่ยมากกว่าที่กินเข้ามา เราจะต้องใช้พลังงานสำรองจากร่างกายออกไปเพื่อไปชดเชยตรงนั้นนะครับ เราก็จะผอมลงนั่นเอง โอเค ทีเนี้ย พลังงานในร่างกายเราเนี่ยหลักๆมันจะเกิดขึ้นมาอย่างไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึง พูดถึงขาเข้าก่อนนะครับ ว่าพลังงานเข้าสู่ร่างกายเราได้ยังไงนะครับ ในฝั่งขาเข้าเนี่ยเราจะพูดถึงปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้พลังงานเข้าสู่ร่างกายของเรา ก็คืออาหารนะครับ ในอาหารเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าสารอาหารนะครับ คือ C P F C คือคาร์โบไฮเดรต P คือโปรตีน F คือไขมันนะครับ สามตัวนี้มีแคลอรี่ พอมันรวมๆกันเป็นอาหารออกมาปุ๊บ เราก็จะได้กินแคลอรี่เข้าไปนั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือ ฝั่งขาเข้าว่าแคลอรี่ in มาจากอะไร ฝั่งขาออกนะครับ แคลอรี่ out เราจะพูดถึงสิ่งที่ทุกคนนึกถึงกันอยู่นะครับ ก็คือ exercise นะครับ หรือการออกกำลังกาย ถ้าเรามีการออกกำลังกายเยอะขึ้น เราก็ burn เยอะขึ้น ถูกไหมครับ ขาออกหรือพลังงานที่เราใช้ออกไปเนี่ย ก็จะเยอะมากขึ้น พูดถึงแค่นี้พอเลยนะครับ อาหารกับการออกกำลังกาย เมื่อ การที่เราจะลดน้ำหนัก เราจะต้องทำให้เกิดความต่างของพลังงานถูกไหม คือเข้า น้อยกว่าออกนะครับ เราเลยสามารถแก้ไขปัญหานี้ด้วย สาม แบบด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือเพิ่มพลังงานขาออกนะครับ เพิ่มฝั่งนี้ energy out หรือวิธีที่สองนะครับ ลด energy intake นะครับ หรือว่าสามนะครับ เดาได้ไหมเอ่ยคืออะไร ทำทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือลดการกินและเพิ่มการออกกำลังกายด้วยนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่า เฮ้ยน้ำหนักไม่ลงให้ลดคาร์โบไฮเดรตให้ลด fat หรืออะไรก็ตามนะครับ จุดประสงค์ของมันก็คือต้องการลดแคลอรี่นั่นแหละ แล้วทำไมเขาถึงลดคาร์โบไฮเดรตกับ fat ล่ะ เหตุผลก็คือโปรตีนเนี่ย มันเป็นสารอาหารที่สำคัญมาก มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเผาผลาญพลังงานเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เราเลยไม่ควรจะลดโปรตีนลงไปนะครับ ดังนั้นเราเลยจะลดที่คาร์โบไฮเดรตหรือว่า fat แล้วเราจะลดอะไรดีนะครับ จริงๆแล้วเราลดได้ทั้งคู่เลยนะ ทั้ง carb ทั้ง fat ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะเรากินอะไรเยอะอยู่ ซึ่งโดยส่วนมากนะครับ เราจะกิน carb เยอะกว่า fat อยู่แล้ว เราเลยได้ยินคำแนะนำให้ลดคาร์โบไฮเดรต ค่อนข้างเยอะ แต่ ในอดีตเขาก็แนะนำให้ลด fat อย่างเดียวไม่ได้ลด carb นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยหลายๆคนได้ยินว่าเอ้ยคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็เลยเป็นเน้นตัดคาร์โบไฮเดรต ไม่ใช่นะครับ มันก็จะมีทั้งสองฝั่งเนาะ คนที่กินคาร์โบไฮเดรตเยอะ คนที่กิน fat เยอะ เอาเป็นว่าใครกินอะไรเยอะอยู่อ่ะ ให้ลดอันนั้นก่อนนะครับ เช่นกิน carb เยอะลด carb ก่อน กิน fat เยอะลด fat ก่อน พอเราลดการกินลงมาก็เกิดความต่างของพลังงานและเนาะ ขาเข้าน้อยลง ขาออกยังเท่าเดิมอยู่ เกิดความต่างน้ำหนักก็จะลดนะครับ หรือถ้าเรา ไม่อยากจะลดการกินนะครับ เพิ่มการออกกำลังกาย วิธีการเพิ่มการออกกำลังกายนะครับ มีสองแบบที่เราสามารถเพิ่มได้นะครับ หนึ่งคือเพิ่มเวลาที่เราใช้ออกกำลังกายนะครับ เช่นสัปดาห์นี้เราออกกำลังกายอยู่ สมมุติว่าทั้งสัปดาห์รวมๆแล้วได้หนึ่งร้อยนาทีนะครับ เราก็แค่เพิ่มให้ทั้งสัปดาห์นี้ออกกำลังกายได้หนึ่งร้อยสามสิบนาทีเป็นต้นนะครับ ก็เพิ่มเวลาเข้าไปในการออกกำลังกาย เท่านี้เราก็จะ มีการ burn ต่อสัปดาห์เยอะขึ้นแหละ ก็มีโอกาสที่สัปดาห์นี้น้ำหนักจะลดลง หรือถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกาย อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเพิ่มความหนักนะครับในการออกกำลังกายหรือ intensity โอเค intensity เนี่ยในการ cardio นะครับ ง่ายๆเลยคือวิ่งให้เร็วขึ้น ปั่นวงรีให้ไวขึ้นนะครับ จบแล้ว นะครับ ก็ใช้เวลาเท่าเดิมแต่ทำให้ไวขึ้นหนักขึ้น แต่ weight training เนี่ย เราจะเพิ่มความหนักมันด้วยการยก น้ำหนักให้เยอะขึ้นเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าเรา diet อยู่เราจะไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วนะครับ ยกหนักขึ้นก็ยากและ คำแนะนำคือให้ไปลดเวลาพักนะครับ ลดเวลาพักลงหรือว่า ไป เพิ่มจำนวนเซตก็ได้นะครับ ด้วยน้ำหนักเท่าเดิม อันนี้ก็คือเล่นเล่นเยอะขึ้นเซตขึ้นนะครับ สองอย่างนี้นะครับ ไปเลือกได้เลยว่าเราจะ ปรับแก้ไขยังไง เพราะเป้าหมายหลักนะครับ เป้าหมายหลักเลยนะ คือการเพิ่มความต่างของแคลอรี่นั่นเอง เมื่อเราปรับ การกินลดลงหรือว่าปรับเอ็กซ์ไซส์มากขึ้นนะครับ ณ จุดใดจุดหนึ่งร่างกายเราจะกลับมาสู่ภาวะสมดุลนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ค่อยปรับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากประโยคนี้นะครับว่า ณ จุดใดจุดหนึ่งร่างกายเราจะกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นคำแนะนำนะครับ ที่อยากจะบอกว่า เราอย่าลดหรือเพิ่มอะไรเยอะเกินไป เพราะว่าอะไร สมมุติว่าเราออกกำลังกายอยู่ หนึ่งร้อย นาทีนะครับ ต่อสัปดาห์ แล้วเราเพิ่มตุ้มเข้าไปเลย สามร้อย นาทีนะครับ แล้วมันยังลดน้ำหนักไม่ได้ดังที่ต้องการนะครับ เราจะเพิ่มไป สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย เนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับ สู้ปรับทีละเล็กทีละน้อยดีกว่า ให้ร่างกายมันแบบชินช้าหน่อยนะครับ เราจะได้ปรับได้บ่อยขึ้น ลดน้ำหนักได้ยาวขึ้นนะครับ รวมถึงการเพิ่มตุ้มเดียวเยอะๆเนี่ย มันเหนื่อย บางทีออกเยอะไปร่างกายไม่พร้อมบาดเจ็บนะครับ รวมถึงอาหารด้วยนะครับ แต่ลดเนี่ย ลดตุ้มเดียวเยอะๆเนี่ย บางคนตะบะแตกนะครับ คุมไม่ไหว เกิดอาการแบบช่างมันเถอะ กินก่อนละกัน ไม่ไหวแล้วเว้ย ลดไปก็ไม่ผอมนะครับ คือทำได้แบบแป๊บเดียว อาทิตย์สองอาทิตย์ตะบะแตกนะครับ เราจะลด carb หรือ fat เนี่ย ลดแค่เล็กน้อยพอนะครับ ถ้าใครไม่ได้ track ตัวสารอาหารเป็นจำนวนกรัม นะครับ แบบยากๆเนี่ย ทำแบบง่ายๆอยู่คือแบบคุมอาหารสามมื้อใช่ไหม วิธีทำง่ายๆก็คือลองค่อยๆลดข้าวที่กิน เช่นสมมุติกินกราโนล่าอยู่ หนึ่งกล่อง อาจจะกิน ครึ่งกล่องแทนอะไรเงี้ยครับ หรือกินกล้วยทั้งผลนะครับ ก็กินแค่ครึ่งผลพอ ก็ง่ายๆเลยแค่ลองลดปริมาณที่กินก่อนนะครับ ทีละเล็กทีละน้อย ก็จะสร้างความต่างของพลังงานและน้ำหนักก็จะเริ่มลดลงนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับ เราเริ่มปรับการออกกำลังกายเริ่มเยอะแล้ว สมมติออกกำลังกายสัก สองร้อย นาทีและ สี่ห้า วันต่อสัปดาห์เข้าไปแล้ว การกินก็เริ่มปรับลดลงมาแล้วนะครับ แล้วน้ำหนักยังไม่ลดลง มีอีกเทค เทคนิคนึงนะครับ แถมให้ ก็คือบางทีเราออกกำลังกายกับคุมอาหารน่ะดีแล้ว ย้ำนะครับว่าคุมดีแล้วนะ ใครที่คุมไม่ดีไปเช็คเรื่องอาหารก่อน แต่ถ้าเกิดทำสองอย่างนี้แล้วนะ ออกกำลังกายกับคุมอาหารดีแล้วนะครับ สิ่งที่เราอาจจะลืมไปก็คือการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนคอร์ติซอลของเรา ทำให้เราลด fat ได้ยากขึ้นนะครับ หรือร่างกายปล่อยพลังงานออกมาใช้ได้ยากขึ้นนะครับ ให้ลองพักผ่อนให้ดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องนอนให้เยอะขึ้นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าพยายามนอนให้ดีขึ้นในความหมายคือนอนแล้วตื่นมาให้เต็มอิ่ม รู้สึกสดชื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนอนเต็มอิ่มแล้วนะครับ อาจจะลองเพิ่มระยะเวลาการนอนก็ได้ อันนี้ลองไปปรับกันดูนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ การพักผ่อนไม่ใช่แค่การนอน แต่เป็นการพักผ่อนจากการออกกำลังกายนะครับ บางคนออกหนักมากออกเยอะมากนะครับ อาจจะลองออกให้เบาลงสักนิดนึงดูก่อนนะครับ ให้เหมาะสมกับร่างกายเรานะครับ มันอาจจะช่วยให้น้ำหนักลดลงได้นะ ในจุดๆนี้ ทีนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าถ้าน้ำหนักเริ่มนิ่งนะครับ เราจะปรับแก้ไขมันยังไง แต่เดี๋ยวผมจะแถมอีกสองเทคนิคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสองเทคนิคเนี้ยผมจะปล่อยคลิปเต็มลงไปในกลุ่ม Exclusive เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ฟังจากหน้าเพจนะครับ หรือ YouTube ลิงก์ตัวไม่เต็มนะครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่มนะครับ ทักเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะแอดเข้ากลุ่ม ซึ่งกลุ่มนี้ฟรีนะครับ ไม่ต้องกังวล คือฟรีแค่อยากให้เข้ามาแล้วมีการพูดคุยสอบถามนะครับ เรียนรู้จะดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งกลุ่มมาแล้วฟีดข้อมูลทิ้งไว้อย่างเดียวนะครับ ผมอยากจะให้คนเข้ามาแล้วลองพูดคุยสอบถามและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งคำถามของทุกๆคนเนี่ยมันจะกลายมาเป็นหัวข้อให้ผมทำคอนเทนต์ได้ต่อ นั่นแหละคือจริงๆผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก ผมก็เลยใช้วิธีนี้ในการหาคอนเทนต์นะครับ เรื่องแรกที่จะพูดนะครับก็คือเรื่อง deload นะครับ deload คือการออกกำลังกายให้น้อยลงนะครับ D ก็คือลด